สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ ไหนบอกว่าอยู่อีกหลายวัน <laughs> โอ้แบบไหนทำไมเสร็จเร็วแท้ มาตามติดบ่อลึกกันหน่อยครับ เขาบอกว่าให้เราเรามาตามติด เมื่อวานเข้ามาแล้วอีก โอ้ ผมเข้ามาแล้วนะเมื่อวานนี่ ตอนบ่ายๆมาถึงตรงนี้แหละเมื่อวานเมื่อวานรถจอดตรงนี้เลยนี่รถเดินอยู่กลางๆบ่อนี่แหละ ดูลักษณะงานเขาครับพี่น้อง โอ้ฝีมือฝีมือ มาลอกบ่อเก่าวะนี่ ขยายบ่อเก่า โอ้ ลอโลนเข้ามาแล้วเมื่อวานช่วงบ่ายเข้ามาถึงกำลังตั้งกล้อง แมคโครคันนี้สายไฮดรอลิกแตกก่อน โอ้ย เสียโอกงเสียโอกาสหมดพี่น้อง ไงไหนแอร์ทำไมแอร์ทำไม เขาบอกว่ารถดำปีนบ่ออย่างลั่นเลย สามสี่คัน อู้สะเทือนบ่อสาคอยอย่างนั้น ผ่านไปแค่วันเดียว เก็บงานเฉยเลย อู้ ขุดได้เร็วแท้ เอ้า ไม่ได้ดูรถดำปีนบ่อก็ดูการเก็บงานนี่ครับพี่น้อง ดูฝีมือกันแล้วกัน ของท่านโชเฟอร์รถขุดคันนี้ อยู่กับสังกัดทีมงานกะเกิงทอง เหมือนเดิม เจ้าบุ้งกีใหญ่ โอ้ ดูครับ ไม่ได้พูดเล่นพี่น้องใหญ่มาก เป็นรุ่น เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับนี่ Mark ทรี ที่บุ้งกีใหญ่ที่สุดณโซนตรงนี้แห่งนี้เขตตรงนี้ <laughs> ก็ปลายหนาวเฮ้ยพืชสุด เรื่องบุ้งกี <laughs> เขาบอกว่าคันนี้ อ่าเป็นโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดสองนะพี่น้องเขาบอกอย่างนั้น เอ้ โกเบน่าจะมีขีดหนึ่งกับขีดสองหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบนะ แต่ทางด้านนะพี่เจ้าของรถเขาบอกว่าตัวนี้เป็นขีดสองครับพี่น้อง ซีเรียนสูง แล้วก็ ไม่รู้เขาสังเกตตรงไหนอะผมก็ไม่ค่อยทราบอ่ะนี่ซีเรียนสูงแล้วก็ เอ่อ อาร์มพิเศษ เขาบอกว่ามันจะยาวพิเศษนะ ดูยังไงครับ ก็ว่าให้สังเกตตรงปลายนะปลายจะมีรูครับเนี่ย ปลายมันจะมีรูนะ อา บี ซี ว่าอย่างนั้น อืม อันนี้จุดสังเกตนะเขาบอกผมอย่างนั้นครับผมก็ไม่ค่อยทราบนะพี่น้อง มาชมการเก็บงาน โอ้ ไปจะแม่เราดำ กระแทกเนื้อไปบึนแล้วยุ่ง คันนี้ ระบบไฟฟ้ายังเต็มนะพี่น้อง แต่เพียงว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ แกบอกว่าน่าจะตั้งเฟรชเชอร์อะไรสักอย่างแหละยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะ มีโหลดช่วงไหนนี่เขาบอกว่ามันมีโหลดช่วง ช่วงอาบูมลง เดี๋ยวเดี๋ยวมาสังเกตกันดูครับ แต่ก็ตอนตักขึ้นเร็วอยู่ครับสวิงก็เร็ว ตอนไหน น่าจะตอนดึงอาร์มหรือเปล่าครับ เอ๊ะไงหายแล้ว เอ๊ะ มันยกบูมเหรอ ยกบูมก็ไม่มีอะไรครับ เอ๊ะเมื่อกี้มันเสียงอืดๆอยู่ครับ หรือว่าตอนเดิน น่าจะโหลดตอนเดินนะ แต่ระบบการขุดนี้น่าจะไม่มีอะไรเลยสมบูรณ์แบบพี่น้องคันนี้ ดูครับ เจาะดินเหนียวให้เห็นเลย เหนียวเหนียวนืดนืด ยืดสุดแขน โอ้ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงเวลาประมาณจะเกือบจะหกโมงเย็นแล้วตอนนี้ ห้าโมงกว่าแล้วครับนี่พี่ๆก็เลิกงานแล้วนุ่น นู้นอยู่ฝั่งนู้น กำลังตั้งวงเลยนี่โอ้ มีกี่ขวดนี่ พอถอนไหมนี่ <laughs> โอ้ ก็แรงอยู่นี่ครับใช้งานดีเด้นี่คันนี้นี่ เดี๋ยวชมลักษณะงานครับ ชมหน้างานหน่อย ที่เขาขุดเอาไว้เป็นแบบไหน อู้จำเลยครับนี่ มันเป็นการมาแก้บ่อเก่านะพี่น้องแก้บ่อเก่าครับ ก่อนตรงนี้ก็เป็นดินพังทลายนะ และสระก็ตื้นครับสระจะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ไอ้พื้นเก่าอยู่ประมาณนี้ ประมาณสัก สองเมตรกว่าๆนะสามเมตร แล้วก็เอาลงไปอีกประมาณสัก สองเมตรกว่าๆครับสองเมตรครึ่ง น่าจะประมาณสองเมตรครึ่งนะสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนี่แหละครับ สรุปไปแล้วบ่อลูกนี้ก็จะลึกอยู่ประมาณหกเมตร น่าจะประมาณนั้น หกถึงเจ็ดเมตรครับ โดยประมาณ รวมรวมคูนะรวมคูลงมาประมาณหกถึงเจ็ดครับ เมื่อวานสายไฮดรอลิกแตก สายไฮดรอลิกตัว ตัวยิงอาร์มนะ ตัวยิงอาร์มครับ แตกประมาณแตกแตกตรงตรงชุดแพรครับ สายใหญ่ พอไปเปลี่ยน พอดีเมื่อวานโดนวันอาทิตย์อีกโอ้ หาร้าน อัดสายแถวๆใกล้ๆที่นี่ไม่มีนะพี่น้องต้องไปนู่น ถึงสีขอรภูมิเลยเมื่อวาน รอโหลนก็มาช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว นานพี่แกก็ กว่าจะเดินทางไปซื้อครับกว่าจะมากว่าจะถอดกว่าจะใส่ได้ก็ค่ำครับนี่ ตะบือบอชื่อห้างไงบ่าย มาได้ถ่ายเลย ค่ำทิ้งเฉยๆ โอ้วันนี้มาเอาไหม มีโหลดครับโหลดโหลดโหลดตอนเดินโหลดตอนเดิน นอกนั้นสมบูรณ์แบบทุกอย่างโหลดแต่ตอนเดินครับ เป็นเพราะอะไรผมไม่ทราบนะพี่น้อง ต้องช่างศูนย์แล้วครับแบบนี้ นี่เก็บมุมก่อน นี่ เก็บมุมก็มาปิดตรงนี้ก็น่าจะพอดีครับนี่ปิด คูตรงนี้ สายท่อหรือเปล่านี่เจ้าของนาเนี่ย ลงกี่วันนี่บ่อตรงนี้นี่สามวันนี่บ่น่าจะสามวันนี้นะ เรียบร้อยเลย ย้ายดินขึ้นไปหลายที่ครับนู้นไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ถมถนนด้วย ถมถนนเข้ามาฝั่งนู้นครับ ไม่รู้ปิดบ่อตรงนี้แล้วจะไปทำตรงไหนอีก น่าจะไปถมสระข้างบนอีกครับเนี่ยมีสระข้างบนอีก เคลียร์คูสระลงมาถมครับน่าจะอย่างนั้น ข้างบน พาชมอากาศโดยรอบพี่น้องตอนนี้